ผมไปทำงานก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับครับโชคดีนะครับโอ๊ย
อืม
อ๋อ
แม่เป็นไรครับเนี่ย
รู้สึกปวดหัวนะมืดไงไม่รู้อ่ะ
อ๋องั้นถ้าแม่ไม่โอเคยังไงกดปุ่ม SOS ก็ได้นะครับยังไงเดี๋ยวมันไปช่วยแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของผมนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ จ้าจ้าเดี๋ยวแม่ถ้ารู้สึกไม่ดีเดี๋ยวแม่กดเรียกลิฟต์กลับบ้านนะ
โอเค ดูแลตัวเองนะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับโชคดีนะลูก
แม่ แม่เป็นไร เป็นไงบ้าง แม่เป็นไรไหม แม่
หากคุณมีผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียวไม่มีคนดูแล จะดีกว่าไหมถ้าคุณใช้สุดยอดอุปกรณ์ ปุ่มขอความช่วยเหลือ ไม่ต้องตะโกนให้เจ็บคอ กดปุ๊บแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์ทันที เมื่อซื้อปุ่มขอความช่วยเหลือ SOS มากับ 2 แพ็กเกจ แพ็กเกจที่ 1สำหรับลูกค้าที่มี Gateway แล้วมาในราคาเพียง 2,030 บาท แพ็กเกจที่ 2สำหรับลูกค้าที่ไม่มี Gateway นะคะ มาในราคาเพียง 3,550 บาทเปลี่ยนเรื่องที่ควบคุมยากเป็นเรื่องที่ควบคุมได้
เปลี่ยนเรื่องที่ควบคุมยากเป็นเรื่องที่ควบคุมได้
คุ้มแรงจัดเต็มซื้อตอนนี้ส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 021147006 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้คุณพลาดสินค้าและโปรโมชั่นดีๆของ Smart Traffic and Safety เราดูแลทุกความปลอดภัยในชีวิต ขอบคุณค่ะ